ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ หรือเวลาจะผ่านไปสักกี่ปี ก็คงจะมีส่วนหนึ่งในจิตใจของเราเสมอ ที่ยังคงเป็นเด็ก ยังคงมีความหวาดกลัว ความเปราะบาง ยังคงต้องการใครสักคนมาปลอบโยน และผมก็เชื่อว่า นี่คือสิ่งที่ Stand by Me Doraemon ภาคสอง ต้องการแสดงออกมาผ่านตัวละครที่เรารู้จักกันอย่างดี อย่างโนบิโนบิตะ ตั้งแต่ช่วงเวลาที่เขายังเป็นเด็กเล็ก ขึ้นวัยมัธยม เจอเพื่อนๆ เจอโดราเอมอน จนถึงเวลาที่เขาโตแล้วและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น จนถึงวันที่แต่งงาน แต่ก็ยังคงมีความเป็นเด็กคนเดิม แบบที่เราคนดูทุกคนเคยรู้จักและชื่นชอบ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมได้จากการไปนั่งดูหนังเรื่องนี้มาในรอบพิเศษ ก็ต้องขอบคุณกิจกรรมนี้จากทางเซ็กทูน่านะครับ ที่มอบโอกาสให้ผมได้ไปดูก่อนใคร Stand by Me Doraemon ภาคสอง เป็นภาคต่อจาก Stand by Me Doraemon เมื่อปี สองพันสิบสี่ จาก trailer ที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือโนบิตะที่ย้อนเวลาไปหาคุณย่า และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้คุณย่าของเขาเห็นว่าเขาเติบโตเป็นลูกผู้ชาย เพื่อให้คุณย่าที่เขารักได้ภูมิใจในตัวเขา และยังแสดงภาพของงานแต่งงานของโนบิตะและชิซึกะให้เราเห็นเป็นครั้งแรก และก็เป็นเรื่องธรรมดาในหนังที่ก็คงจะมีจุดจุดหนึ่งที่จะเกิดปัญหาขึ้นบางอย่างกับตัวเอก และสุดท้ายเมื่อปัญหานี้มาถึงตัว คนที่จะช่วยเขาได้ ก็มีแค่ตัวของเขาเอง เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยสำหรับแฟนโดราเอมอนอย่างเราๆเนี่ย สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดในการได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ การแต่งงานของโนบิตะและชิซึกะนั่นเอง แม้ว่าเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าในท้ายที่สุดเนี่ยทั้งคู่ก็ต้องลงเอยกัน แต่ทว่าหลายปีที่ผ่านมานี้ การได้เห็นภาพที่ทั้งคู่ได้แต่งงานกันตกผลึกออกมาในหน้าจอภาพยนตร์เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ผมดีใจ ตื้นตัน ประทับใจ คือความรู้สึกดีๆ ความแฮปปี้ต่างๆมากมายอ่ะ มันผสมกันจนผมอธิบายไม่ถูก เรายังได้เห็นแง่มุมของโนบิตะที่ยังคงมีความขี้กังวลไม่ต่างจากสมัยที่เขายังเป็นเด็ก มันแสดงออกมาจากทุกๆคำพูด ทุกๆการกระทำของเขาเอง ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของเขา ที่ส่งต่อมาถึงพวกเราทุกคน และทำให้ผมรู้สึกสะท้านบางอย่างในใจ ผมคิดขึ้นมาว่าตัวผมเองเนี่ยในอนาคต ณ จุดไหนที่ผมจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ณ จุดไหนที่ผมจะพร้อมสร้างครอบครัว หรือว่าพร้อมดูแลใครสักคน สำหรับตัวโนบิตะเอง แม้ว่าเขา จะโตเป็นผู้ใหญ่ มาจนถึงขั้นตัดสินใจจะสร้างชีวิตคู่กับคนที่รักแล้ว แต่ความเปราะบาง ความกังวลของเขาก็ยังคงแก้ไม่หาย เมื่อเวลาที่เขาต้องเจอกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆ แต่ก็แน่นอนว่า มันก็ยังคงมีด้านดีๆของเขา ที่เรายังคงได้เห็นแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ก็ตาม และผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เท่มาก การที่เราได้เห็นมุมมองของเขา ที่มีความกล้าหาญ ที่จะเผชิญหน้าอุปสรรค และความกล้าหาญนั้น ก็มาจากความรัก ที่เขามีให้กับชิซึกะนั่นเอง มันทำให้เขากล้าเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่มันก็เป็นเหตุผลเดียวกับที่ทำให้เขาต้องกังวล และรู้สึกไม่มั่นใจในตอนแรก เพราะสำหรับตัวโนบิตะนั้น ความรู้สึกที่เขามีให้ต่อชิซึกะ คือหัวใจหลักอย่างหนึ่ง ในการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างตั้งแต่ยังเด็ก จนกระทั่งถึงวันที่เขาเป็นผู้ใหญ่ จริงๆทุกอย่างทั้งบท อารมณ์ จุดพีค จุดไคลแม็กซ์ พอยต์ต่างๆสำหรับผมมันดีหมดละ ถ้าจะติดก็คงติดตรงที่มันมีฉากบางส่วนที่บทพูดมากไปหน่อย แล้วมันดันเป็นฉากอารมณ์ มันทำให้อารมณ์ในส่วนนั้นเนี่ย ที่สะท้อนออกมาหาผมเนี่ย มันค่อยๆลดลง ส่วนเรื่องภาพฉากต่างๆ การแสดงสีหน้าแอนิเมชัน ทรี ดี มันก็ค่อนข้างลื่นไหลและก้าวหน้าไปตามกาลเวลา คงจะติดอยู่ตรงที่การเคลื่อนไหวบางส่วนยังคงดูกักๆอยู่ ยังคงดูเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ค่อยสุด มันทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ภาพมันถูกจำกัดด้วยข้อกำหนดอะไรบางอย่าง งบประมาณหรืออะไรสักอย่างอะ ที่ทำให้แอนิเมชันมันยังดูไม่ค่อยสุด สุดท้ายนี่สำหรับผม Stand By Me Doraemon สอง อาจจะเป็นภาพยนตร์ในแฟรนไชส์โดเรมอนที่ดูขาดขาดเกินๆไปสักหน่อย แต่ว่า มันก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เรายังคงได้เห็นความเป็นเอกลักษณ์ ที่อย่างลากลึกให้กับพวกเราได้มองเห็นความบริสุทธิ์ต่างๆ ในการตัดสินใจในการกระทำของตัวละครแต่ละตัว และสำหรับแฟรนไชส์ที่เป็นที่ยอมรับมาหลายสิบปีอย่างโดราเอมอน มันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกแฮปปี้ทุกครั้งที่ผมได้เห็นว่า เหล่าตัวละครหลักที่เรายังคงรัก และติดตามเนี่ยทุกตัวยังคงมีความสัมพันธ์กันอยู่เหมือนเดิมผูกพันเหมือนเดิม ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าใดก็ตาม และแน่นอนว่าฉากที่เป็นเหมือนกับโบนัสของเราทุกคนอย่างการได้เห็นโนบิตะกับชิซุกะแต่งงานกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่รู้สึกชื่นฉ่ำหัวใจอยู่แล้ว ส่วนเรื่องเสียงพากย์ไทยที่เป็นประเด็นกันเนี่ยถึงแม้ว่าใจจริงผมก็อยากจะให้ณนิดกับน้าพึ่ง มาพากย์โนบิตะกับชิซุกะตอนโตเหมือนเดิม เหมือนกับเวอร์ชั่นก่อนๆแต่จริงๆเสียงพี่โตกับคุณไบรท์ก็ไม่ได้แย่อะไร ยังถือว่ายอมรับได้ฟังแล้วก็ยังรู้สึกสบายใจไม่ได้ทำให้มูดมันเสียเท่าไหร่ สุดท้ายนี้สำหรับผมหนังเรื่องนี้ Stand By Me Doraemon สอง เต็มสิบผมให้ สิบ ไม่ต้องมาบอกว่าผมอวยเพราะว่าผมอวยแน่นอนอยู่แล้ว หนังทุกเรื่องที่เป็นโดราเอมอนเนี่ยผมเห็นผมก็ แค่มีโดราเอมอนแค่เป็นแฟรนไชส์ของการ์ตูนที่เรารักเนี่ยสำหรับผม ผมก็แทบจะให้แต้มบวก ก่อนเรื่องอื่นไปแปดแต้มอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องมาว่าผมเพราะว่าผมก็ยอมรับเองละ มันก็คงเป็นเรื่องธรรมดาของทุกคนแหละมั้งถ้าเป็นการ์ตูนที่เราชอบที่สุด เราก็คงแทบจะอยาก กดคะแนนให้มันเต็มสิบอยู่แล้วอะ ผมคิดว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย